สวัสดีครับเพื่อนรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของอยู่ที่ 136 นะครับ แถวอำเภองาว ร้อนนะครับวันนี้ร้อนเปรี้ยงๆเลยครับ ก็มา ปรับแบบนะครับจะเทหัวเสากัน นะครับ เก็บภาพไปฝากเพื่อน นะครับ มาชมการทำงาน
ท่วมยันเหล็กเลยเหล็กเสาที่แบบตั้งไว้
1 เมตร ปรับแป๊บเดียวนะครับเพื่อนๆก็เอาคลิปไปลงให้เพื่อนๆได้ชมกัน มันเป็นแบบสำเร็จนะครับเพื่อนๆแบบแป๊บเดียว แล้วเสาต้นนี้รู้สึกว่าจะ ไม่สูงนะครับไม่สูงน่าจะต่ำที่สุดละนะครับ ก็ <coughs> แต่ละพื้นที่นะครับเสามันก็ไม่เท่ากันนะครับ สร้าง ตาม เขาเรียกอะไรตามที่เขา สำรวจมานะครับ เขาสูงก็ จะโหลด เสาลงมานะครับจะเจอดอยสูงๆมันก็จะโหลดถ้าเจอดอยลึกๆก็มันก็จะ ขยับตาม สภาพ ภูมิประเทศนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นเสาสูงบ้างเสาต่ำบ้างนะครับแต่ระดับมันก็เท่ากันนะครับระดับต้องเท่ากัน นะครับมีเพื่อนๆถามมานะครับระดับต้องเท่ากัน เพื่อให้รถไฟได้วิ่งสะดวกนะครับจะ สูงต่ำเหินไม่ได้นะครับรถไฟจะต้องระดับเท่ากัน นะครับเพื่อนๆ นะครับมาปรับหัวเสานะครับเพื่อนๆก็เก็บ ภาพร้อนๆมาเปรี้ยงๆให้เพื่อนๆได้ชมกัน ครับเพื่อ ความบันเทิงของเพื่อนๆเพื่อ ให้เพื่อนๆได้ชม ทุกช็อตในการทำงาน สร้างทางรถไฟนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ เข้ามาติดตามเข้ามาคอมเมนต์ นะครับ ยังไม่เข้าเกณฑ์ยังไม่เข้าอะไรนะครับ โฆษณาก็ยังไม่มีนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามด้วยนะครับฝากเพื่อนๆช่วยติดตามด้วย ครับทางแอดมินก็พยายามนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ เกี่ยวกับการสร้างรถไฟนี่แหละนะครับสร้างทางรถไฟ นะครับ ช่วงอำเภอ งาวนะครับ จุดนี้ก็136นะครับ136 135 34 33ก็ไล่ไปนะครับเริ่มตั้งแต่งาวก็ 1อะไร199หรือ119หรืออะไรเนี่ยนะครับ ที่พวกผมดูกันอยู่นะครับ ก็จะไล่ดูกันทุกจุดนะครับ พาเพื่อนๆไปชมหน้างานกัน ขอบคุณนะครับเพื่อนๆขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ช่วงเปลี่ยน อากาศแล้วนะครับ ลมหนาวโชยมาพะเยากลางคืนเย็นกลางวันร้อนนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมที่ให้กำลังใจสวัสดีครับ